สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงินะครับคลิปนี้ผม ไม่ได้มาเล่นให้ดูนะครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่ห่างหาย พี บี ไป เนิ่นนานนะครับแล้วก็เลิกเล่นไปนานแล้วนะครับหรือไม่อาจจะเลิกเล่นไปเลยก็ได้เผื่ออยากดูการอัปเดตเกมณปัจจุบันนะครับว่าไปถึงไหนแล้วครับผมจะมาอัปเดตเรื่องไอเทมกับอาวุธให้ดูนะครับ ว่า ปัจจุบันนี้มันไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็อ่ะมาดูกันเลยไม่เสียเวลา ปืนยอดฮิตปัจจุบันนี้มันไม่ใช่คิดอาร์คแล้วก็สไนเขียวหรือเชแท็กแล้วนะครับปืนยอดฮิตก็คือสามกระบอกนี้นะครับแล้วก็เพิ่มอีกกระบอกแต่ตอนนี้น่าจะยังไม่มีเพิ่มอีกกระบอกก็คือเป็นโบล่านะครับโบล่า ที เอส อาร์ อ่าที่เพิ่มเข้ามาสไนอ่ะ sniper อ่ะตัวนี้ก็เป็นปืน เอส เอส สาม นะครับตัวย้อมสีสามสิบนัดตัวถาวรยี่สิบนัดนะครับแรงอยู่ที่ห้าสิบเอ็ดนะครับถือว่าแรงมากเป็นปืนเอาไว้เจาะเกาะแต่ไม่มีเกาะยี่สิบมีเกาะอ่าเกาะสิบห้าเกาะยี่สิบ ก็คือใครที่ใส่เกาะนี้ก็จะอึดขึ้นเยอะนะครับใช้ปืนนี้ไปก็แป๊บๆตายอยู่ดีนะ เพราะว่าแม่งแรงขนาดนี้เนาะ แรงแบบโอ้โหหลุดโลกไปเลย ที เจ็ดเจ็ด ก็ปืนกลเบายอดฮิตนะครับแรงยี่สิบแรงน้อยกว่าคิดก็จริงแต่ความรู้สึกตอนโดนยิงนี่แม่งเหมือนเหมือนแม่งแรงกว่าคิดเยอะเลยนะแบบ คือแม่งยิงเจาะมากอะ แม่นด้วยแม่นหัวด้วยนะ แล้วก็ แอล สิบเอ็ด ลายนี้ครับลายรีคาโม ตัวนี้ปรับความแรงขึ้นเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับแม่นยำเพิ่มขึ้นสองหน่วยนะครับเป็นเจ็ดสิบสองแล้วก็ลูกโหลูกดกมากลูกสิบสองนัดนะครับ แม็กแค่นี้มึงใส่ได้สิบสองนัดเลยเหรอ <laughs> โอเคลูกสิบสองนัดก็ปืนพกสกอร์เปียนนะครับเผื่อใครที่ไม่ได้ทันนะฮะแต่ปืนพกนี้ก็เอาเข้ามานานแล้วตั้งแต่กาลีน่ายุคปลายๆปืนพกแยกคู่นะครับแยกเดี่ยวไม่ได้แต่ใช้คู่ มีหกสิบนัดนะครับกระสุนแรงแค่สิบหกนะครับ ตัวละครก็นี่ตัวใหม่ๆเข้ามานี่เห็นไหม นี่อันนี้ตัววิกนะครับตัวละครวิกใส่วิกไอตัวนี้มันจะบวกวิ่งไวนะครับ ใช่ป่ะใช่ตัววิกเออใช่ตัวไอดอล พอใส่วิกมันจะบวกวิ่งไวนะครับ ป้องกันบวก อันนี้บวกแค่สองปกติวิกมันจะบวกสี่ อันนี้น่าจะเป็นวิกแบบ แบบโลเกต <laughs> แล้วก็ซีรีส์ย้อมสีก็เก่าก็ยังมีนะครับ อืม ตัวละคร ซีรีส์ย้อมสีเก่าตัวนี้ตั้งแต่ค่ายค่ายไหนแล้ววะเนี่ยค่ายคารีน่ามั้งเนี่ยฮะ ซีรีส์เกมโอเวอร์เนี่ย ใช่ไหม หน้ากาก หน้ากากก็ยังเหมือนเดิมนะครับพลังโจมตีแรงถีบบวกป้องกันบวกสี่นะครับ ก็ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง อาจจะมีปืนใหม่ๆให้เข้ามาได้เห็นบ้างนะครับ นี่อย่าง Ark eSport นะครับ ค่ายนี้ผมบอกเลย ปืนหายากกับปืนที่ไม่ได้หายากนี่ ถ้าคุณไม่มีแผนจะขายรหัสในอนาคตนี่ผมแนะนำให้เปิดเปิดเล่นไปเถอะเพราะปีหนึ่งแม่งก็วนเอามาขายอยู่เงี้ยแหละปืนหายากปืน คนไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยแม่งเอามาวนมาขายให้ทั่วถึงหมดอ่ะ เนี่ยข้อดีของค่ายนี้นะครับ ไม่รู้ดีเปล่านะแบบนี้ <laughs> เอ้ยแล้วก็ดาบอันนี้จะเป็นมีดยอดฮิตนะครับ เซเบอร์ เออแล้วก็หลายๆคนน่าจะมี คำถามเอะอยู่ในหัวแหละ ก็คือว่า พี บี มันใกล้ปิดเซิร์ฟแล้วใช่ไหม ถึงเอาปืนย้อมสีมาขายราคา point อันนี้ตอบได้เลยว่าผมไม่รู้นะครับ <laughs> เห็นไหม โอ เอ ทองราคา point ซื้อได้แต่อันนี้จำกัดจำนวนครั้งนะครับ ซื้อได้แค่สามครั้ง แต่ราคาเรื่องอยู่นะ แต่มันเป็น point เราไม่ต้องเติมไง เราซื้อได้แล้วกระสุนอะไร ก็เท่ากับที่เติมซื้อหมดเลยอ่ะ ไม่ได้ปรับความแรงปรับกระสุนอะไรลงเลย ไม่มี drop ลูกโม่เห็นไหมย้อมสีซื้อได้หมด แต่นี่ก็เป็น cash ซื้อเอามาลดราคาเนี่ย เอามาลดราคาแทบทุกอาทิตย์เลยนะครับ เกือบทุกวันเลยก็ว่าได้นะ พอผ่านเที่ยงคืนไปเขาก็จะเอาซีรีส์ใหม่เข้ามา ผ่านเที่ยงคืนไปก็ซีรีส์ใหม่เข้ามาเรื่อยๆ มาลดราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงี้ย ผมว่าบางคนก็อาจจะมีคำถามในหัวแหละ เฮ้ยมันใกล้ปิดแล้วแน่เลยอะไรเงี้ย แต่ผมก็ไม่รู้ ไม่มีใครรู้ได้ครับ นอกจาก คนภายในนะ หรือพนักงาน <laughs> เผลอๆพนักงานอาจจะยังไม่รู้เลยซ้ำ มาอาร์คทองอุ้ยอาร์คทองนี่คิดถึงมาก ไม่ได้จับนาน ไม่ได้จับอาร์คทองโคตรนานอะ ฮะ แรงยี่สิบแปด สี่สิบห้านัด อาร์อีสปอร์ตก็เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาไม่ไม่ค่อยเล่นกันแล้วเขาเล่น เอส เอส สาม กันแล้วนะครับ พวกอาร์คนี่แทบไม่ค่อยเห็นแล้วเนี่ยนี่จะเล่นไอ้ปืนแนวเนี้ย เอส เอส สาม เนี่ย เพราะว่ามันแรงไง มันแรงตั้งห้าสิบเอ็ด ที เจ็ดเจ็ด อย่างเงี้ย ไปไหนก็เจอ ที เจ็ดเจ็ด นะห้องไหน ไปไหนก็เจอหมด ที เจ็ดเจ็ด สไนตัวนี้ก็ buff ความแรง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ ก็ เชแท็ก อ่า เผื่อคนยังไม่รู้นะครับ เชแท็ก เอ็ม สองร้อย เมื่อก่อนที่เรารู้กันก็แรง เก้าสิบห้า เนาะ ตอนนี้แรง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ หนึ่งนัดสังหาร แล้วก็กระสุนจาก เจ็ด นัดนะ ถ้าเป็นตัวย้อมสี เจ็ด นัดตัวธรรมดา ตัวถาวร ห้า นัด ย้อมสี เจ็ด นัด ตอนนี้ได้ buff เป็น แปด นัดนะครับ แล้วก็ ที สอง เผื่อคนยังไม่รู้ buff หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ กระสุนจาก เจ็ด นัดเป็น แปด นัดเหมือนกันนะ แต่ถ้าสองปืนเนี่ยเทียบกันนะ ผมเล่นเชแท็กดีกว่า ถึงเชแท็กจะแรงน้อยกว่าหลายหน่วยก็ตาม มันก็นัดเดียวตายอยู่ดีอะ เออ แต่เชแท็กมันแม่นกว่าไง มันยิงในรูเล็กๆ มุมเล็กๆได้นะ ในในระยะไกลอะ แต่ไอ้สไนทีสองเนี่ยผมแนะนำเป็นปืนสไนที่แบบเดินบู๊ยิงอะ ยิงระยะกลางกับระยะใกล้อะ มันจะมันจะคม จะแม่น แต่ถ้าเป็นรูเล็กๆ อะไรเงี้ย คนนั่งแอบอยู่เงี้ย แนะนำให้ใช้ เอ็ม สองร้อย นะครับ เชแท็ก อ่า ตัวนี้ก็ได้ปรับความแรงครับ มีขายถาวรนะ ซื้อถาวรเห็นไหม หนึ่งแสน เอ้ย หนึ่ง เออ หนึ่งแสนสองหมื่น point แพงนะ แพงจังเลย ปรับความแรงเป็น หนึ่งร้อยสามสิบ แล้ว แม่นยำ เจ็ดสิบสาม กระสุนจาก สิบ นัดลดเหลือ แปด นัดนะครับ แต่แลกกับความแรงที่เพิ่มขึ้น ถามว่านัดเดียวตายไหม หนึ่งร้อยสามสิบ มันก็ตายนะครับ ส่วนมากก็ตายนะ แต่ก็มีไม่ตายบ้าง แต่ เอาส่วนมากดีกว่า ส่วนมากก็ตาย หนึ่งร้อยสามสิบ อืม แล้วก็เป็น Arc H Bar นะครับ Arc H Bar ก็ไม่ค่อยเจอคนเล่นเท่าไหร่นะ ผมว่ามันเป็นปืนเกรียนกระบอกหนึ่งเลยนะ Arc H Bar เนี่ย เพราะว่า scope เล็งมันเป็น sniper แล้วก็ติดเลเซอร์มาให้ในหลอดเลเซอร์ อืม แล้วลูกดกด้วยนะ อันนี้ตัวถาวร สี่สิบสอง นัดนะครับ แต่ถ้าตัวย้อมสี หกสิบสาม นัดกันเลยทีเดียว ถือว่าเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมลูกดกนะ แรง ยี่สิบเก้า เลยแรงกว่า Arc เอ สาม หนึ่งหน่วย นะต่อมาก็เป็นปืนอะไรเดีย นี่ครับการอัปเดตของมัน นี่ปืนพกนี่มีขายถาวรเมื่อก่อนมันต้องลุ้นนะครับ ไม่มีถาวรนะครับ ต้องลุ้น ลุ้นมันจะได้ปากสั้นปากยาว ไอ้ตัวนี้ปากยาว ได้ปากสั้นปากกลางแล้วก็ปากยาว แรง เจ็ดสิบห้า นะครับ โม่ อาร์ บี ก็ส่วนมากก็เล่นธนูกับเล่นหน้าไม้กันนะ ไอ้โม่นี้ก็ตกกระป๋องอยู่ดีแต่ซื้อไว้ติดกระเป๋าก็น่าจะแจ๋วนะ ส่วนตัวผมชอบนะลูกโม่เนี่ยผมอยากได้ของจริงมากเลย ของจริงผมยังอยากได้เลยปืนเนี้ย ลูกโม่บราซิลนะครับตัวนี้ ลูกโม่บราซิล ใช้ cash ซื้อก็ได้ สองหมื่นห้าพัน cash ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ บาท หรือใช้ point ในเกมซื้อ หนึ่งแสน point นะครับ ไม่ต้องเติม ไม่ได้ปรับอะไรเลย กระสุนอะไรก็พอกัน เห็นไหม cash กับ point กระสุนอะไรไม่มี ไม่มีต่างกันเลย เอ เค สอง เอ้ย ตัวนี้ผมอยากได้ถาวรมากเลย โคตรอยากได้ถาวรเลยตัวเนี้ย เอ เค สิบสอง แม่งแรง สามสิบเจ็ด เอ เค ซอมมอด เอ เค สี่สิบเจ็ด เอ เค บอมแม่งแรงแค่ สามสิบสาม ไอตัวนี้แรง สามสิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ติดบอมนะ ติดเครื่องยิงแก๊ส ไม่ไม่ใช่แก๊ส ยิงระเบิดแฟลชนะครับ ยิงแล้วแสบตา เสียดายมันน่าจะติดบอม แล้วแต่แต่ว่ามันมีเลเซอร์มาให้เนี่ย ติดเลเซอร์มาให้ scope เล็งก็ไม่เหมือนชาวบ้านนะ ถามว่าดีไหมปืนนี้ก็เป็นปืนยิงตัวนะครับ ไม่ถึงกับดีมาก เอาไว้เล่นแบบ เล่นสายแบบคนที่ไม่ค่อยยิงหัว เน้นยิงตัวมากกว่า เป็นปืนเจาะเกราะนะ มันแรงตั้งสามเจ็ด แต่คนก็ยังไม่นิยมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปืน จะเรียกว่าหายากดีไหมก็ก็ไม่เชิงนะครับ มันก็พอเอามาขายบ้าง แต่ว่ากระบอกนี้มันจะไม่ค่อยเอามาขายเท่าไหร่ เค ทู ซี นะครับ แรงเท่า อาร์ค เอ สาม ตัวนี้มันเป็นตัว original กระสุนเลย สามสิบ นัด ถ้าย้อมสีก็แน่นอน สี่สิบห้า นัดครับ ตามที่เรารู้ ไม่มีเลเซอร์ให้นะตัวนี้ กระบอกมันสั้นดีนะ เล็กกระทัดรัดดีผมเคยเล่นอยู่ แล้วก็ปืนอะไรอีกอะนี่ไอตัวนี้ก็ใช้ point ซื้อได้นะครับ พี จี เอ็ม แรงหนึ่งร้อยหกสิบแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่มน้ำหนักขึ้นมานะเดินโคตรช้าเลยเดินช้ากว่า Barrett อีกมั้งเนี่ย มันเดินช้ามากเลย M Speed ห้าสิบหกเองกระสุนเจ็ดนัดนะครับตัวนี้ ตัวถ้าเป็นตัวนี้กระสุนเจ็ดนัดแต่ถ้าเป็นตัวย้อมสีเหมือนจะสิบนัดนะ ถ้าตัวย้อมสีอะ เมื่อก่อนมาสิบนัดไม่รู้มัน nerf ลงหรือยัง ใช้ point ซื้อได้ไม่จำกัดครั้ง นี่มีคาถาวรขายนะครับสไนคลาสสิกนะครับสไนยุคเก่า แสน point ปรับความแรงเป็นร้อยสิบเมื่อก่อนมาแรงเท่าไหร่นะเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง ตอนนี้แรงร้อยสิบแล้วนะครับกระสุนมีแค่สี่นัดนะครับถ้าคนที่เล่น macro อาจจะไม่มันนะครับอาจจะสับไม่มัน ต้องไปเล่นคาตัวที่ตามท้ายด้วยว่า ที เอส อาร์ นะครับ ที เอส อาร์ ป่ะวะ เออลืม <laughs> เออ ที เอส อาร์ ใช่ใช่ ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้มันจะแรงหนึ่งร้อยหกสิบสาม กระสุนแปดนัดนะครับ ต่างกันยังไงต่างกันที่ scope เล็งครับแต่จริงๆเล็งก็เหมือนกันเนี่ยมันแค่ใส่ scope นี้มาหลอกตาเฉยๆ เวลาซูมก็เหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้ได้ปรับความแรงขึ้น เป็นร้อยสิบแล้วนะครับกระสุนเจ็ดนัดใช้ cash ซื้อถาวร เออเนี่ยใช้ cash ซื้อแล้วมันจะมีใช้ point ซื้อด้วย เดี๋ยวนะใช้ point ซื้ออยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ข้างล่างนี่นี่ตัวใช้ point ซื้อ เจ็ดหมื่น point นะครับแรงร้อยสิบกระสุน กระสุนห้านัดนะถ้าใช้ point ซื้อกระสุนจะห้านัดแต่ถ้าถ้าเติมซื้อถาวรนะกระสุนมันเจ็ดนัด อันนี้ก็คือถาวรทั้งคู่นะครับ อืมมีดก็ยังมีขายมีดนี้ไม่เคยเอาออกเลยนะ ตั้งแต่ย้ายค่ายมาอยู่ค่ายเนี้ยค่ายซีเวโต้มีดไม่เคยเอาออกเลย นี่ ปืนก็ประมาณนี้ร้อยนัดตัวนี้ก็มีสีทองปรับความแรงใหม่ แรงสามสิบแปดนะครับ ของเดิมมาแรงเท่าไหร่นะของถาวรที่ใช้ point เอ่อยี่สิบหกป่ะแรงเท่า เอ็ม สี่ แต่ตัวนี้แรงสามสิบแปดแม่นยำเพิ่มขึ้นเป็นเจ็ดสิบนะครับ กระสุนก็เพิ่มเป็นร้อยเก้าสิบห้าด้วยเพราะมันเป็นสีทอง ไอตัวนี้ยังมีขายอยู่สไน เอส เค เอส สไนยุคเก่า เอส วี ยู วี เอส เค ตัวนี้ก็เอามาขายนานแล้วเป็นไม่ใช่ถาวรนะเป็นเป็นวันให้เช่านะครับ วันละประมาณเดือนหนึ่งประมาณเก้าสิบบาทเก้าสิบร้อยหนึ่งเนี่ยเออเติมไปร้อยหนึ่ง วี เอส เค ก็สไนที่คนไม่ค่อยเล่นแต่ วี เอส เอ็ก วี เอส เค ได้ปรับความแรงใหม่เมื่อก่อนมาแรง เมื่อก่อนมาแรงเจ็ดสิบแปด ใช่ไหมผมจำไม่ได้ตอนนี้ได้ปรับเป็นแปดสิบห้า อ่าเฮ้ยลูกโม่ทองเฮ้ยไม่ใช่ลูกโม่ Desert Eagle ทอง เฮ้ยมันเอามาขายเมื่อไหร่วะอันนี้ผมเพิ่งรู้จริงๆนะเนี่ยมันเอามาขายเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> มันเอาออกไปแล้วปกติมันจะเป็นข้างหนึ่งสีเงินข้างหนึ่งสีทองไงแต่อันนี้มันทองคู่ อืม ก็อันนี้ เอช เค สี่ห้า ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องอาวุธ เอ เค เห็นไหม เอ เค นี่แรงสามสิบสามแต่กระสุนสี่สิบห้านัดนะเติมซื้อเหมือนกันผมเห็นมันเอามาขายในการีน่าแล้วไม่เห็นเอาออกเลยเอามาทิ้งไว้เลยในไอซีรีส์นี้เหมือนกันไอสมอตตัวเนี้ยแต่ตัวนี้ย้อมสีที่กระสุนไม่เพิ่มนะครับเป็นการย้อมสีที่ไม่เพิ่มกระสุนสามสิบนัดเหมือนเดิมความแรงสามสิบสาม สู้ลายงูไม่ได้นะลายงูได้ปรับกระสุนเป็นสี่สิบห้านัดแล้วเนี่ยแล้วก็ยิงรัวขึ้นด้วยยิงรัวเก้าสิบ ไอ้นี้ก็ยิงรัวเหมือนกันนี่หว่าเมื่อก่อนมันรัวแปดแปด อ่าซีดีดี เออมันปรับให้รัวขึ้นนิดนึงนี่หว่า อืม เอ็ม สี่ Magma โอ้ยลืมไปแล้วว่า พี บี มีปืนนี้นะครับ เอ็ม สี่ Magma Magma ยังไงนี่ไงเห็นไหมใส่ดำแมกกาซีนมีห้าสิบนัดนะ อาวุธก็ประมาณนี้นะครับก็ย้อมสีมาขายรายวันแล้วก็รายอาทิตย์ อืม นี่ตัวละคร ประมาณนี้แหละครับไม่ต่างอะไรกันมาก ตัวละครก็ ใช้ point ซื้อก็มีเพิ่มขึ้นอ่า ตอนนี้ก็ใช้ point ซื้อแล้วเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ใช้ point ซื้อเมื่อก่อนต้องเติมซื้อนะ เดี๋ยวนี้ใช้ point แล้ว item นี่ สับไว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> อย่าซื้อเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะเอ้ยแต่อันนี้ไม่ใช้ point ซื้อเฮ้ยตัวละครมีกล่องวิกเฮ้ยมีกล่องวิกถาวรว่ะ สุ่มถาวรนะ อืม ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมาก ด่านใหม่ก็มีบ้างนะเดี๋ยวผมทยอยลงคลิปเรื่อยๆคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมเล่นให้ดู สวัสดีครับ